อ่าตอนนี้ซ้อมเต้น เพื่อที่จะแสดงในวันเด็กและวันขึ้นปีใหม่นะคะนักเรียนชั้นป สาม โดยมีครูพนารัตน์เป็นผู้ซุ่มซ้อมนะคะ ซ้อมหลายวันแล้ว
นอนทับทับเสียงแม่ที่รักก็เอิ้นมัดยา เราจมเราปล่อยคอยว่าลูกไส้เพิ่นมันบ่เอาไหน ต้นเหตุที่แม่คอยสูนจานกองจูนปูนมึงสิล่างตอนใดเทั้งศูนย์แล้วก็เทั้งใจให้แอบจมในใจคือบ่ใส่ไว้มือซะก่อน เราบอกเบิดเงื่อนเบิดซ่านมีถ้วยกับจานที่ไปทอนีแต่ไว้ตังโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคือออกเอียดโบบักมาริโอเองอย่าขี้คาน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร บัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อให้หาขายสบอยายอันนี้ คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอนอุตส่าห์ทนพาป่วย ยังให้มันล้างถ้วยพ่อแท้นอคุณแม่
แต่แม่อุ้มท้องรองเจ้า บ่เคยจมเว้า ก่อนเขาบ่นับดูแล แม่ใส่ล้างจานเจ้าคือขี้คาดขี้คานคักแน่ควรขี้แท้คุณแม่ ล้างถ้วยให้แน่เด้อลูกลาเอ้ย
เราบอกเบิดเงินเบิดซ่านมีถ้วยกับจานที่ไปทอนี่แต่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร
ซ้อมซ้อมยังไม่เอาจริงนะเนี่ยเดี๋ยววันจริงจะต้องดีกว่านี้อีกนะคะ
เมนูคือออกเอียดโบบักมาริโอเองอย่าขี้คาน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร
โอ้โห แต่ละคนมีความตั้งใจมาก
บัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อให้หาบขายสบอยายอันนี้ คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอน
โอ้โห ลูกหลานของเราทั้งนั้นเลยบ้านหนองไทรนะเนี่ย
โทษแท้หนอ
เด็กๆตั้งใจซ้อมอย่างมากเลย เพื่อจะเฉลิมฉลองวันปีใหม่และวันเด็กนะคะ ซึ่งวันเด็กปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งโรงเรียนเราจะจัดวันเด็กด้วยนะคะ อันนี้แสดงโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
เจ้าคงบ่แคคำแม่ที่ฝากถ้วยสิไปกับกะไลลูกรักท่านบ่ลำบาก ล้างให้แน่แน่
อ่า ขยับกันหน่อยครับ ขยับกันหน่อยครับลูก เอา น่ะน่ะน่ะทีเดียว อ่า
เราบอกเบิดเงินเบิดซ่านมีถ้วยกับจานที่ไปทอนี่แต่ไว้ตั้ เป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคือออกเอียดโบบักอาริโอเองอย่าขี้คานจงรีบล้าง
อ่าแล้วเราจะพบกับการแสดงของเราในวันศุกร์นี้นะคะ ใครอยากมาชมก็เชิญมาชมได้เลยนะคะ ลูกหลานของเราทั้งนั้นเลย ที่จะร่วมแสดงในวันปีใหม่และวันเด็กนี้นะคะ ที่โรงเรียนบ้านหนองไทรนะคะ โอ้โห น่ารักกันทุกคนเลย แสดงโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อันนี้แสดงโดยแม่และลูก <laughs> แสดงเป็นแม่และลูก น่า
คงบ่แค่ ถ้วยสิไปกับอะไรลูกรัก ท่านบ่ลำบาก
อ่า <laughs> อ้าวแล้วอันนี้ผลงานของเราจะไปกดปรากฏในวันที่สิบสามมกราคมนี้นะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>